ก็ตัวอาคารสถานีก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ดูแทงน้ำเนาะเป็นยังไง โอเคก็ช่วงวังโพถึง เกาะมหามงคลเนาะเดี๋ยวผมจะอัดยาวเลย นะครับ จะได้เห็นเส้นทางตอนที่รถเร่งเครื่องขึ้นเขานะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผม ทำลายสถิติแล้วนะ มาถึงสายน้ำตกที่ปลายทางจริงๆแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวทดแทนเนาะครั้งที่แล้วที่เรา มาไม่ถึงนะครับ รถก็ชะลอเป็นช่วงๆนะเพราะว่ามันมีทางลักผ่านมีอะไรเยอะ นะครับ พอขอรอก็ต้องเปิดหวีดเตือนตลอดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้สายน้ำตกก็เริ่มมีการปิดทางลักผ่านไปหลายจุดเหมือนกันนะ โอ้ นี่ตอนนี้รถกำลังขึ้นเขาละ ให้ดูกันนิดนึง โอเค นี่ <laughs> โอ้ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ โอ้ข้ามสะพานนะตรงนี้ ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ พอๆกับสะพานแควใหญ่ได้นะ แต่ ไม่ถึงถ้ำกระแส พอลงไปนี่เป็นเหวเลยนะ <laughs> แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหน้าผาเนาะ นี่เห็นมุมแม่น้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นไกลๆหน่อยนะ ก็มีสะพานข้ามเป็นระยะเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าผานะนี่ โอ้ ไอ ภูเขาที่มันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาเขาก็ใช้วิธีการ ผ่าไปเลยนะ ก็คล้ายๆกับไอช่องเขาปูนที่เราผ่านมา ช่วงแรกๆอะเนาะ โอ้ตรงนี้สูงมาก นี่เห็นวิวแม่น้ำเนาะ น่าจะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับถ้าจำไม่ผิด ก็นี่ก็คืออีก หนึ่งอันซีนเนาะที่อยากจะพามาชมนะครับ ผมว่าเป็นจุดที่เด็ดอีกจุดหนึ่งเลยเนาะรองจากถ้ำกระแสแล้วก็สะพานแควใหญ่
แตกร้าว
ก็ ขามาผมก็จะถ่ายแบบเต็มที่เลยนะแต่ว่าขากลับก็ขออนุญาตถ่ายแค่บางสถานีนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเมมมันเต็มนะแล้วก็แบตหมดอีก เพราะผมก็ต้องเหลือแบตเอาไว้ถ่ายช่วง กลับจริงๆอะเนาะ ตอนนี้กำลังลงจากเขานะครับ ไป
ฮัลโหล ใกล้ถึงอะไรนะกล่องแล้ว
ก็ใครที่มาถ่ายนะก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันมีพวกต้นไม้แล้วก็กิ่งไม้นะที่ บางต้นนี่ยื่นเข้ามาใกล้ตู้มากเลยนะครับ ผมเกือบโดนมาแล้วหลายรอบเลยเนี่ย
ว่าแล้วเราอยู่ได้3 4เห็นไม่อยู่ที่
โอเค ตอนนี้ก็โค้งนะครับ ก็ธรรมชาติตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ โอ้มีสะพานขึงด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะโน่นโน่น เนี่ย ว้าว ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะตรงนี้ นี่สะพานขึงว้าว ตอนนี้ก็มาถึงที่อยู่รถเกาะมหามงคลแล้วนะครับ ก็เหลือระยะทางอีกนิดหน่อยเนาะก่อนจะถึงสถานีน้ำตกนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะแถวๆนี้